Cheat day ค่ะทุกคนไก่ทอดไปเลยวันนี้ ไก่ทอดนะคะ มีหนึ่งถุง มีในถุงอีกหนึ่งชิ้น อันนี้กินชิ้นนี้ก่อน
อร่อยมาก
มื้อเย็นวันนี้นะคะ เป็นกะเพราไข่ดาวที่แม่ทำนะคะ น่ากินมากทุกคน ไข่ดาว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Palm Spring นะคะ ทุกคนวันนี้เป็นวัน diet ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ทุกคนก็ถ้าหากมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่า น้องดูการ์ตูนอยู่ข้างนอกนะคะ อาจจะมีเสียงเข้ามาแต่ก็จะพยายามพูดให้ดังขึ้นนะคะ วันนี้เป็นวัน diet วันที่ ยี่สิบสี่ แล้ว คืออยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เป็นวัน cheat day นะคะ ทุกคนคือเป็นวันที่ปั๊มได้กินของที่ปั๊มชอบนะคะ แต่คือมื้อเช้าก็ก็ไม่ได้ก็ถือว่าชอบอยู่นะ มื้อเช้ากินเป็นข้าวกับก๋วยจั๊บพะโล้แต่ว่าเราไม่กินเส้นนะคะ เพราะว่าปั๊มกินเส้นพวกนี้ไม่ได้เลยนะ คือแต่ก่อนอะกินได้ แต่พอหลังๆ สักพักแล้วแหละนานแล้วคือทานไม่ได้นะคะ ทานแล้วท้องอืดก็เลย ตักแต่น้ำน้ำกับพวก เอ่อเครื่องที่อยู่ในที่อยู่ในตัวก๋วยจั๊บอะมาทานกับข้าวนะคะ คือแบบปรุงแซ่บมากใส่พริกใส่น้ำส้มใส่ น้ำตาลด้วยทุกคนอร่อยมาก แล้วก็อุ่นร้อนๆนะคะ ส่วนมื้อเที่ยงแม่ซื้อเกาเหลามา ก็กินเกาเหลาเหมือนเดิมแต่ว่ามันติดแล้วอะมันติดไม่กินลูกชิ้นไม่กินอะไรแล้วอะก็เลยกินแค่ หมูหมึกกุ้งนะคะ แล้วก็กับข้าวเหมือนเดิม ส่วนมื้อเย็นค่ะทุกคน ข้าวกะเพรานะคะ ที่ปามทำเองทำกินกับแม่นะคะทุกคนอันนี้คือปกติทำกะเพรากินเองจะไม่ใส่น้ำมันนะแต่วันนี้คือแม่ทำด้วยนะคะ ก็เลยแบบเออใส่น้ำมันแล้วก็ปรุงเครื่องจัดเต็มมากทุกคนมีไข่ดาวด้วย อร่อยมาก แล้วเออแล้วระหว่างวันวันนี้มีกินไก่ทอดด้วยนะคะ ไก่ทอด กับขนม ทุกคนวันนี้ปามกินเลรส เอ่อ original ทุกคนมีใครชอบกินเลรส original เหมือนปามบ้างคือปามไม่ชอบกินรสอื่นเลยนะนอกจากเลซองสีเหลือง original คือวันนี้กินไก่ทอดแล้วก็ได้กินเล original นะทุกคนเป็นแบบ อาหารโปรดของปามเลยนะเลเลซองสีเหลืองกับไก่ทอดอ่ะคือวันนี้ได้กินของที่ตัวเองแบบ ชอบมากนะคะ ทุกคนก็วันนี้ถือว่าเป็นวัน cheat day ที่ ที่ก็ได้กินของที่ทุกอย่างชอบทุกอย่างที่ทุกอย่างที่ตัวเองชอบ แต่ก็ไม่ได้กินในปริมาณที่เยอะนะถุงยี่สิบบาทเนี่ยปั๊มไม่ได้กินคนเดียวนะคะปั๊มกินกันสองคนแบ่งกันคนละครึ่ง ส่วนไก่ทอดนะคะ ก็กินแค่ชิ้นเดียว อือฮึก็กินประมาณนี้เลย แต่มื้อเย็นเนี่ยจะกินข้าวกะเพราแบบจัดเต็มมาก ก็คืออร่อยอะแบบอร่อยเลยนะคะ ทุกคนก็วันนี้เป็นงาน diet วันที่ยี่สิบสี่ไม่เชิงวัน diet สิวัน cheat day วันที่ยี่สิบสี่นะคะ ก็กินประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ พรุ่งนี้เป็นงาน diet วันที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะ ทุกคนก็อาจจะ ครบเดือนนี้ก็จะมาทำคลิป สรุปนะคะว่าอะไรยังไงนะคะ ทุกคนหนึ่งเดือนลดไปยังไงเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาติดตามกันใน อี พี ถัดไปนะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ